แจกการตั้งค่าแพตซ์ใหม่ ดูดหัวเหมือนพาแนล เห็นเฉพาะคนที่กดใจ กดติดตาม กดรีโพสต์เท่านั้น
Skill on cooldown.
รักกันอะไอ้สัตว์
Thanks.
มาจากไหนอะ
กดเอ้ย กูเบื่อคอมไหวเหี้ยกด
ขออนุญาตฝากร้านนะครับคนดู เก้าสิบเก้า is over shop นะครับคนดูมีบริการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire FiveM หรือว่าจะเป็นของแจก Free Fire หรือว่า FiveM นะครับ รับตัดคลิปขายพรีเมียมโปรพร้อม อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ คนดูสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ คนดูอันนี้ก็จะเป็นของแจกนะครับ Free Fire FiveM นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการต่างๆนะครับ หาดูหาเลือกดูได้เลยครับ ทางร้านของเรามีรีวิวด้วยนะครับ คนดูมีจูนคอม จูน blue boost เอฟ พี เอส setting คอมทุกระบบ รับลง Windows สิบ สิบเอ็ด แก้ไขปัญหาคอม ตั้งค่า iOS ตั้งค่า Android ตั้งค่า พี ซี หรือว่าจะเป็น Reshade หรือว่าจะเป็น Setting ไม้ลั่นลั่น FiveM ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับคนดูผมขออนุญาตฝากลิงก์ดิสผมหน้าโปรไฟล์รู้เรื่อง